You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. You know you're in love when you come for a thing, because we are the
ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็แฟนๆที่น่ารักของช่องทิป Channel นะครับก็วันนี้เราก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับไปถ่ายน้ำมันเครื่องของเจ้าตัว CBR650 ซึ่งงบประมาณก็จะอยู่ประมาณ เกือบ 2,000 แล้วมั้ง เครื่องรอบนี้ก็มาดูเลยมาเลย เป็นรอบ 32,000 นะครับรถใช้งาน มา3 ปี 32,000 ก็ถือว่าเยอะนะขับหาดใหญ่บ่อย เวลาก็ตอนนี้ก็เป็นบ่าย 2แล้วเดี๋ยวเรานัดช่างไว้แล้วเราจะไปร้าน ช่างเอกกันนะครับอยู่แถว อะไรแล้ววะ King Power นะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับจัดไป
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. You know you're in love when you come for a thing, because we are the peace in
ก็หลังจากที่เราเดินทางออกมาจากห้องแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่แยกเซ็นทรัลนั่นเองนะครับขวามือนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลภูเก็ตนะครับ ก็สำหรับอากาศวันนี้นะครับสดใสมากเลยนะครับแล้วก็แดดออก เยอะอยู่นะ ก็ร้อนอยู่นะครับก็นี่สำหรับบรรยากาศนะครับตรงแยกเซ็นทรัล ก็ตอนนี้พัดลมหม้อน้ำก็ทำงานแล้วนี่เบ็ดเราใส่เกงขาสั้นมาด้วย ก็ใส่วางขาสิครับจะรออะไรอยู่ล่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามไปรับชมกันเลยดีกว่าไปลุยกัน ไปแกฟู้ดนำไปเลย
Come for a thing, because we are the peace in the
โอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็ถึงกันที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องมาขับถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับ เจ้าตัว CBR650F ตัวนี้ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ร้านพี่เอกนี่นะครับ สำหรับร้าน ของพี่แกก็อยู่ตรงนี้ King Power นี่ King Power อยู่ด้านหลังเลย นี่ มาง่ายมาก นะครับ เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็จะไปดาวรุ่ง นี่ดูรถ ดูกติโคตรสวยเลย เดี๋ยวเราก็รอทำการแปลงร่างของรถนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเพราะว่ามันก็น่าจะมีหลายอย่างอยู่ที่น่าจะต้องเปลี่ยน โอเคไป ตอนนี้ช่างก็เริ่มลงมือแล้ว มาดูกันที่ว่าจะดำเยอะดำน้อยน่าจะดำเยอะอยู่เลย ก็ส่วนจุดที่ช่างกำลังขันอยู่นี้ก็เป็นจุดที่ว่าจะเอาน้ำมันเครื่องออกมานะครับเดี๋ยว พอมันออกหมดก็เราก็ เอาไส้กรองออกพอไส้กรองออกเดี๋ยวเราก็รอใส่ของใหม่เข้าไปแล้วก็ปิดรูแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะครับ
ออกมาอย่างกระท่อประปา
ถึงเวลาที่น้องต้องขับถ่ายแล้ว เป็นไงครับท่านผู้ชมน้ำมันเครื่องเยอะไหมครับสำหรับรถหนึ่งคัน บอกเลยครับไม่ธรรมดาครับใช้น้ำมันเครื่องเยอะมากรอบจัดนะครับ นี่ก็เป็นไส้กรอง ไอ้ดำๆเป็นไส้กรองไงพี่
อันไหนครับ
ท่านดำๆอะไร
นี่ใช่ไหมครับใส่ของครับ
ครับ โยยมันนำเดียวเลย ก็นี้ก็เป็นชุดน้ำมันเครื่องนะครับก็มีทั้งของ ยี่ห้อ แอมซอยนะครับนี่ นะครับเป็นน้ำมันเครื่องแล้วก็นี่ของลิควิด เมอรี่อะไรสักอย่าง <laughs> อ่านไม่ถูกแต่ที่เราใช้นะครับก็จะเป็นของพีโตนาสนี้นะครับ นี่ตอนเรารออยู่เราก็มาดูรถนี่ ดูกระติก959นี่เรามาดูรถเพื่อนเขาก่อนเลย ระหว่างเรารออยู่แล้วก็มีตัว CBR ตัว รุ่นปี 2014 ไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน สติกเกอร์ของพีโตนัสอย่างเท่ นี่ครับ ก็มีตัว Touring แล้วก็มีนี่ X-Max ของพีโตนัส ก็ตอนนี้เราร้อยน้ำมันเครื่องออกมาให้หมดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการปิดรูแล้วก็ใส่ ไส้กรองลงไปนะครับแล้วก็เตรียมตัวถ่ายของใหม่ลงเครื่องนะครับเป็นตัว E90 นะครับนี่ 10W40 ครับก็พอดีว่าเป็นคนไม่ใช้รอบสูงเท่าไหร่เว็บไอแซงอ่ะ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็มีไส้กรอง1ชิ้นกระปุกน้ำมัน3ปุกแล้วก็มีไส้กรอง1ปุก ระหว่างเรารอเดี๋ยวเราพาไปดูรถเจ้าของร้านหน่อยดีกว่า เจ้าของร้านบอกเอาไว้ตักผ้า ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อว่าคายาบุสานั่นเองนะครับนี่เป็นรถในตำนานเลยนะครับนี่ ต้องนอนขับนะครับ นี่สำหรับรถเจ้าของร้าน ก็มีการเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะเริ่ม ใส่ของใหม่เข้าไปแล้ว เริ่มบรรจุของใหม่เข้าไปแล้วครับ กิโลพี่มันต้องเปลี่ยนที่
โดยปกติน้ำมันเครื่องรถบิ๊กไบค์ ระยะที่ดีที่สุดก็ สัก โดยปกติเลยนะครับน้ำมันเครื่องมีอายุ6 เดือน ปีนึงอย่างน้อยต้องเปลี่ยน2 ครั้ง ครับแล้วก็น้ำมันเครื่องดีให้ดีที่สุดก็คือว่าสัก 3,000หรือว่า6,000โลเปลี่ยนสักครั้งนึง
3,000 6,000โลพอนะ
กับ 3,000 6,000โลสุด
ถ้ารอบไม่สูงก็ประมาณสัก6,000
6,000ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าชายก็ให้ชายเป็นตัว synthetic ลอย เป็น fully synthetic
6,000
6,000โลสบายครับ
ไม่นักเครื่องกันนะ น้ำเหรอ อ๋อ มานั่งดูรถมานั่งดูลูกด้วยเหรอ ลูกเข้าโรงพยาบาลนะนี่ ลูกโดนถ่ายน้ำมันเครื่องมาเป้าเหรอ ครับ
ซ่อหย่อนไหมอะ
นี่นะครับสำหรับร้านนะครับก็สามารถติดต่อ มาถ่ายน้ำมันเครื่องก็สามารถจองคิวได้นะครับมีเบอร์ติดต่อของร้านนะครับ สำหรับเจ้าตัว คันดำตัวนี้ก็เสร็จจะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาใช้บริการใหม่ครับ
ครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ว้าวช่วยมาดิก็สำหรับที่เราไปถ่ายน้ำมันเครื่องกันมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพา ท่านผู้ชมนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่เราไปถ่ายน้ำมันเครื่องสภาพเสียงแล้วก็ สภาพรถเป็นยังไงซึ่งผมก็ลองขับมาสักระยะหนึ่งแล้วทางจากที่มา สำหรับพี่เอกก็แนะนำได้ดีนะครับแนะนำเราต้องการแบบไหนเราอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเราสามารถสอบถามช่างเอกได้เลยเขาก็จะให้คำแนะนำนะครับหรือว่าเราต้องการอยากรู้อะไรเพิ่มเติมพี่เอกก็จะให้คำแนะนำได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนิดนึงเลย ก็สำหรับตัวเครื่องก่อนตอนที่ว่ายังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องก็มีอาการร้อนนะ ก็รอบ 32,000 นะครับ ก็สำหรับนี้เราก็ถ่ายมาเรียบร้อยแล้ว นี่ อ๋อ delay มี delay ด้วย เสียงนี้จะเป็นเสียงใบพัด ใบพัดหม้อน้ำนะ เสียง แล้วก็ เดี๋ยวเราไปทดลองขับ กันเลย ระบบเครื่องก็คือผมบอกว่าไม่ทำงานหนักนะ ก็แต่เดี๋ยวเราก็ไปลองวอร์มขับดูว่าเครื่องมันจะนิ่มแล้วก็ สภาพการขับเป็นยังไง โอเคไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันดู ออกตัวได้นิ่มมาก ขับเหมือนรถ CBR 650 เลย <laughs> ก็ ตอนที่ว่าไม่ได้ไปถ่ายน้ำมันเครื่องดีก็เครื่องร้อนนะ วางขานี่แสบมาเลยแต่ตอนนี้ก็คือเครื่อง ความร้อนของเครื่องก็เอาง่ายๆว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่อ่ะ เหมือนเราเสริมหล่อครับ พอเราแต่งหล่อมันก็หล่อถูกไหม โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องเทป Channel นะครับขอบคุณแฟนๆที่น่ารักทุกคนด้วยครับผมครับ